สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
มี สิ่งที่แม่ก็เคยคุยกับ
ชมสวน
คนที่เขาทำงานเรื่องนี้นะ คุณโสพลบอกว่า ถ้าเรารักลูกเรา แค่ผู้ชายคิดเพียงว่า ใครที่รักลูกเราแล้วเราจะดีกับคนนั้น เราเนี่ยรักลูกเรา พ่อย่อมรักลูกอะ แล้วผู้ชายต้องคิดต่อยอดให้ได้ว่าแล้วใครที่ดีกับลูกเราอะคนที่เรารักแล้วทำไมเราไม่ดีกับคนนั้นอะ แล้วใครดีกับลูกเรา แม่ไงแล้วแม่ก็เมียเราอะ ก็บอกผู้ชายต้องคิดต่อยอดนี่ผู้ชายก็คุยกันเองนะแม่เป็นคนที่นั่งวงคุยคุณโสพลสุภาพงษ์อะก็บอกว่าบางทีเราต้องพูดให้ผู้ชายฟังบ้าง ถ้าเรารักลูกเราแล้วเราจะทำร้ายคนที่รักลูกเราได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราตั้งสติกลับบ้านคราวนี้นะใครที่กำลังอดูลนักหนาหรือว่าใครที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตทำไมถึงต้องเป็นชั้นที่จะต้องมารับกรรมเมื่อวานก็มีนักร้องคนหนึ่งมาพูดเรื่องกรรมแม่ก็อธิบายคำว่ากรรมกรรมมันเป็นภาษากลางมากเลยแต่มันจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วถ้าเราทำกรรมที่มันเป็นฝ่ายอกุศลแน่นอนเลยอกุศลวิบากเกิดขึ้นกับเราแต่จากนี้ไปเนี่ย ไม่ว่าอดีตเราจะเคยทำอกุศลวิบากอย่างไรอกุศลกรรมอย่างไร ตั้งรับให้ดีเป็นน้ำดีถ้ามันมีอกุศลวิบากกรรมตกลงมาเป็นก้อนเกลือเราก็จะเป็นน้ำดีที่จะทำให้เกลือที่มันเค็มนั้นจืดลงหน้าที่ของเราก็คือทำน้ำดีเพราะฉะนั้นถ้าปัจจุบันคุณก็ทำน้ำดีไม่ทำอกุศลกรรมคุณก็จะไม่มีอกุศลวิบากกรรมนะมันเป็นวงจรที่อยู่อย่างเงี้ยสรุปแล้วก็คือคุณอย่าเริ่มต้นทำอะไรที่มันเป็นฝ่ายอกุศลเพราะผลึกเกลือมันจะโตขึ้น แต่ถ้าเราเริ่มมีความเพียรชอบแล้วก็มีความใฝ่ฝันที่ดีงามมีสัมมาวายาโมคือความดีงามใดไม่เคยเกิดทำให้เกิดขึ้นเป็นมรรค อยู่ในฝ่ายของสมาธินะหนูจ๋าหนูต้องไปเรียนเรื่องมรรคหนูลองไปดูสัมมาวายาโมมันบอกว่าเลยอกุศลอย่าให้เกิด อ้าวมาแล้วอกุศลอย่าให้เกิดแล้วทำกุศลให้เกิดขึ้น เพียรทำกุศลที่ไม่เคยเกิดให้เกิดขึ้นอ้าวเบาะนี้ของเธอมาเด็กๆมานั่งใกล้ๆคุณยายมาเดี๋ยวคุณยายจะสัมภาษณ์ ทำวัดเย็น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จะ กล่าวไว้เป็นปัจฉิม คือพระวาจาในครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเสด็จปรินิพพานแล้วก็มี พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ในบทสุดท้ายของการสอนพระองค์รวมคำสอนในทุกๆบทมาอยู่ในบทเนี้ย ว่า เธอจงยังชีวิตหรือทำชีวิตด้วยความไม่ประมาทเถิดเพราะสังขารไม่เที่ยง ในกรณีอย่างนี้เนี่ยสังขารอันนี้ก็คือชีวิตของเรา แต่ถ้าเผื่อสังขารในอวิในปฏิจจสมุปบาทเมื่อเช้านี้ถ้าใครจำได้ สังขารนั้นเป็นการปรุงแต่ง ที่อยู่ในฝ่ายของจิต แม้แต่การปรุงแต่ง ก็ไม่เที่ยง คำว่าไม่เที่ยงมันอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา มันมีเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เกิดนั้นมันจะทนอยู่ได้ยากไม่ว่าการปรุงแต่งใดก็ตามที่มันทำให้เกิด เช่น ถ้าการปรุงแต่งนั้นขึ้นต้นด้วยอวิชชา มันก็จะรับรู้อย่างคนที่มีอวิชชาเข้าครอบงำถ้าเรามองเห็นว่าผลจากการปรุงแต่งอย่างคนที่มีความมืดเข้าครอบงำแล้วมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ ความทุกข์นี้ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดได้ดับได้ทนอยู่ได้ยาก สังขารทั้งปวงมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาคือทนอยู่ได้ยาก แต่ถ้าเราจะพูดถึงว่าแล้วสังขารร่างกายเอาในฝ่ายของกาย มีใครที่มองเห็นกายเที่ยง มีใครเห็นกายเที่ยง ไม่เคยมี ใครเห็นว่ากายไม่เที่ยง เห็นจริงหรือเปล่า ถ้าเห็นว่ากายไม่เที่ยงก็อย่า อย่าใช้เครื่องสำอางในการบำรุงผิวเยอะสิ พอเราเห็นว่ามันไม่เที่ยงเราประคองกันใหญ่เลยโปะกันใหญ่เลยโปะเพื่อให้มันเที่ยง เราจะฝืนอย่างเงี้ยความจริงกับที่เรารู้กับการปฏิบัติมันต่างกัน เดี๋ยวนี้มีชนิดทั้งกินทั้งพอกนะคะ โอ้สารพัด เพื่อที่จะให้มันเที่ยง ก็เห็นว่าไม่เที่ยงก็ทำไมต้องทำให้มันเที่ยงอ่ะ บางคนบอกก็ชะลอมันนะค่ะชะลอมันให้มันเสื่อมช้าหน่อย มันมีวิธีการหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงหลายคนอาจจะ ต้องผ่านวัยหนึ่งก่อนผ่านยุคหนึ่งไปก่อนแล้วจะเริ่มเห็นว่า การที่จะทำให้เราสดที่สุดเนี่ย มันไม่ได้อาศัยการกินหรือการทา อย่างเดียว อันนั้นเป็นเรื่อง เป็นพอยท์ที่เล็กที่สุดก็ว่าได้ แต่ถ้าใครฝึกปฏิบัติ จนกระทั่งจิตไม่ขุ่นมัวเลย ความผ่องใสของจิตเนี่ยจะดูแลกายให้ผ่องใสไปด้วย อันนี้ไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกมากนัก แต่ว่าปัจจัยภายในที่เกิดจากการฝึกฝนที่ดีคือจิตเนี่ยมันเป็นนายของกายอยู่ ถ้าจิตมันผ่องใสมันล่าเริงมันเบิกบานมันตื่นจากอวิชชา มันไม่หลับไหลมัวเมาประมาทขาดสติเราจะเห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยก็แข็งแรง ผ่อนคลาย ผ่องใส ซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องใช้เงินเลยแต่ต้องอาศัยการฝึก เราก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่า อ้างว่าเราไม่ค่อยมีเวลา ทั้งๆที่ตลอดชีวิตของเราเนี่ย เราได้เวลามาเพื่อการฝึกเรื่องนี้ จริงๆนะ แต่เราก็ไปหาสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายอื่น เข้ามา แล้วทำให้เราทำหน้าที่กับชีวิตของเราในฝ่ายนี้น้อยลง แม่ไม่ได้ตอบคำถามแค่เพียงสังขารไม่เที่ยงเท่านั้นแต่แม่อยากจะให้พวกเราได้รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ย ทั้งที่เป็นสังขารและไม่เป็นสังขารเนี่ยไม่เที่ยงทั้งนั้นน่ะ ไม่มีอะไรในโลกนี้เที่ยง ไม่มีของคู่ที่เที่ยง ชอบชังไม่เที่ยงสุขทุกข์ไม่เที่ยง เราอยู่ในโลกธรรมที่เห็นอยู่ตลอดเวลาว่ามันมีการเกิดดับ แต่แปลกจังเลย เราก็ยังพยายาม ทุ่มเท อุทิศ สิ่งที่เราเชื่อว่า มันเป็นของของเราแล้วเราอยากให้มันเที่ยง ทำไมมันต่างกันนะ รู้แล้วทำไมมันไม่มีอ่ะ ถ้ารู้แล้วไม่มีเวลาที่มันเกิดภาวะหนึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะหยิบมันใช้ได้นะเพราะมันไม่มีไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรู้ธรรมเนี่ยต้องศึกษาธรรมให้มันมีธรรมะอยู่ใน ชีวิตของเราจริงๆให้เป็นทุนเลยอะ ถ้ามันจะต้องอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้อย่างคนที่มองเห็นว่ากระแสของชีวิตมันคือกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเราจะได้เผชิญกับมันอย่างคนที่ไม่ล้มลุกคลุกคลานไง มีใครบ้าง ที่ไม่เคยเห็นความจากพรากในชีวิตนี้ และมีใครบ้างที่เจอความจากพรากในชีวิตนี้แล้วเข้าใจมันและไม่เศร้าโศกเสียใจ น้อยนะ คนเจอความจากพรากเนี่ยทุกคนแหละ แต่ใครจะรักษาใจที่มองเห็นสิ่งที่มันกำลังจากพรากนั้นได้อย่างคนที่ ไม่ทุกข์เพราะมันอันนี้น้อยจริงไหมจ๊ะ ทั้งๆที่เราก็รู้ธรรมะศึกษาธรรมกันมากทำไมอย่างนั้นล่ะจ๊ะ นี่แหละข้อสังเกต เวลาที่เรามองเห็นว่าตัวเราก็ยังไม่รอดพ้นจากสิ่งที่มันเป็น เป็นความเสียใจ เป็นความห่วงหาอาทร บางทีเราจะเห็นเลยทำไมเรารักมากแล้วเราต้องทุกข์ขนาดนี้กับความรักของเรา ทำไมเราต้องมีผลจากความรักเป็นความหึงความหวงทำไมนั่นนี่โน่น อย่าสงสัยอยู่เลยว่าทำไม แสดงว่าเรา ไม่ได้ทดลองที่จะใช้ ปรากฏการณ์ที่เราได้ยินได้ฟังนั้นเข้ามาอยู่ในวิถีแห่งการ ปฏิบัติตัว จน บางที เราตั้งรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตแล้ว ตั้งรับมันไม่ทันเห็นมัน แล้วก็ ไม่รู้จักจะมีท่าที ในการเผชิญกับมัน เราก็มักจะ suffer เศร้าโศกเสียใจ กับความจากพรากเศร้าโศกเสียใจกับการ กับการที่มันไม่เป็นดั่งใจหรือบางทีพอมันมีอะไรมากระทบอย่างเมื่อเช้าเราพูดเรื่องกระทบเยอะ พอกระทบปุ๊บมันกระเทือนปั๊บมันมี reaction กระแทกออกไปทันทีมันหยุดตัวเองไม่ได้เลยคนอื่นเจ็บปวดเพราะเราทันที อย่างนี้ค่ะ มันเป็นการตรวจสอบให้เรารู้เลยว่าเราเนี่ย ยังไม่ได้พัฒนานะ เราอ่านหนังสือธรรมะกันก็เยอะ ฟังธรรมกันก็มาก แต่ว่าการศึกษาธรรมยังไม่ทำให้เราได้ มีธรรมะอันเป็นเครื่อง เผชิญกับสิ่งที่มากระทบ ต่ออีกนิดนึง ถ้าใครที่สนใจอยู่แล้วเช่นเดินเข้ามาในเสถียรธรรมสถานทุกคนก็รู้ว่าเสถียรธรรมสถานเป็นสถานที่ที่ ใช้ธรรมะเป็นพื้นฐานเพราะฉะนั้น แรงบันดาลใจที่ทำให้เรามาถึงตรงนี้ก็คือธรรมะนี่มัน step หนึ่งแล้วนะมันเล้ากุศลมาแล้วส่วนหนึ่งทีนี้พอมาได้ยินได้ฟังกันวันนี้วันนี้เนี่ยอย่ารอว่า เดี๋ยวถึงบ้านก่อนก่อนนอนวันนี้ถึงจะปฏิบัติ แต่ขอให้รู้ว่า ชีวิตของเราแต่ละขณะนั้นเนี่ย มันท้าทายตัวเราอยู่ตลอดเวลาว่า ขณะหน้าอาจจะไม่มีก็ได้ มีขณะนี้ เป็นขณะสุดท้ายก็ได้ เพราะการเปลี่ยนแปลง มันเกิดขึ้นได้ ตลอดเวลา ถ้าเราบอกว่าเราสัมผัสชีวิตของเราในขณะนี้อย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ไม่ใช้ปัจจุบันขณะอย่างคนที่ มี ความ ห่อเหี่ยวความท้อแท้ความเบื่อความเหงาความเศร้าถ้าขณะหน้าไม่มี ขณะนี้ก็มีแล้วคือความสุขถ้าต่อเป็นขณะอย่างนี้เลยนะคะปฏิบัติเป็นขณะอย่างนี้เลย คือหมายถึงว่ามีแต่ละขณะที่สมบูรณ์ที่สุดคือไม่ประมาทในเหตุมันมีความเสื่อมก็จริงแต่ในความเสื่อมนั้นเนี่ยเราเจริญขึ้นในมิติทางจิตใจ ชีวิตสั้นลงเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะแต่จิตของเราก็เจริญขึ้น เพราะความไม่ประมาทถ้าเจริญความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมอยู่ในทุกขณะของจิตที่มีอยู่ ใน ปัจจุบันขณะที่สัมผัสได้จริงเนี่ยเธอจะไม่มีคำว่าเสื่อมเลยอืม ทำไมมันดูเหมือนสวนสวนกันเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนเลย สังขารเสื่อมไปเป็นธรรมดาจริงแต่ถ้าเธอเจริญความไม่ประมาทขาดสติแล้วเธอจะมีแต่เจริญท่าเดียวไม่มีเสื่อมเลยนี่ ชีวิตสั้นลง แต่จิตเจริญขึ้น เรามีความตายเป็นที่สุดรอบทุกครั้งที่หายใจเข้าออกชีวิตสั้นลง ที่หายใจเข้าและออกขณะเนี้ยเธอก็สั้นลงไปหนึ่งขณะจิตแล้ว เธอสั้นอยู่กับอะไร สั้นอยู่กับความเสื่อมหรือสั้นอยู่กับความเจริญ ถ้าเธอประมาทเธอก็สั้นอยู่กับความ เสื่อม แล้วใครจะช่วยเธอได้ ถ้าเธอไม่ช่วยตัวเอง ถ้ามีโยมพบาลมาบอกว่าชีวิตเธอมีอยู่ขณะนี้เท่านั้นนะเป็นขณะสุดท้ายที่เธอไปแล้วขณะหน้าไม่มีเธออยากอยู่ขณะนี้แบบไหน อยู่อย่างไร้สาระหรือเป็นสาระ อยู่อย่างสุขหรืออย่างทุกข์อยู่อย่างอ่อนโยนหรือตึงเครียดเออ ถามตัวเองเลย ถ้าอยากอยู่อย่างไหนก็รีบทำซะเลยเพราะขณะหน้าเธออาจจะไม่มี ไม่ใช่เธออย่างเดียวแม่ด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์เตือนพระอานนท์นะ เมื่อพระองค์ถามพระอานนท์ว่าอานนท์เธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้งหรือ พระอานนท์ก็บอกว่าพันครั้งพระเจ้าค่ะหน้าบานเชียวตั้งพันครั้งอยู่ใกล้พระองค์แล้ว นึกถึงความตายวันละพันครั้งต้องได้รับคำชมแน่นอน พระองค์บอกอานนท์เธอได้ชื่อว่าประมาท นึกพันครั้งยังได้ชื่อว่าประมาท แล้วไม่นึกเลยสักครั้งเดียวนั่งอยู่เนี่ย มันเรียกว่าอะไร และพระองค์ก็รับสั่งต่อว่า อานนท์เธอต้องนึกถึงความตาย ทุกขณะจิตของเธอเลย จึงได้ชื่อว่าผู้ไม่ประมาท ขณะนี้เป็นขณะสุดท้ายของเธอถ้าเธออยากจะมีความสุขเธอมีความสุขสักขณะนี้ เธอจะตายไปกับความโกรธกันนั้นหรือนั่งโกรธใครพยาบาทใครจะเอาชนะใครเนี่ย แล้วก็พ่ายแพ้อยู่กับ กิเลสของตัวเองเนี่ยเอาไปทำอะไรหรืออย่างเงี้ย พอเรารู้เข้าใจเรื่องนี้นะเราก็จะไม่งี่เง่ากับเรื่องบางเรื่องหรอกนี่งี่เง่ามาสามปียังไม่เลิกงี่เง่าเลยบางเรื่องอ่ะ เขาขอโทษนะทำหนเดียวเนี่ยเราเนี่ยทุกทุกครั้งที่นึกถึงการทำของเขาเลย ทำไมอ่ะ ก็เพราะจิตไม่แข็งแรง ไม่ศึกษาธรรมรู้ธรรมอันเป็นเครื่องออกจากทุกข์ ฟังธรรมะไว้เป็นเรื่องกล่อมใจ ทุกทีก็มาฟังทีสบายใจก็กลับไป ขอโทษประมาทเหมือนเดิม นี่ไม่ได้ว่านะว่าอ๋อนี่เข้าวัดเนี่ยเพราะทุกข์ใช่ไหมเปล่าคนทุกข์เข้าวัดน่ะดีกว่าคนทุกข์ไปสัมสอนน่ะ ดีอยู่แล้วล่ะ มันดีกว่าไม่มีที่จะไปอ่ะอันเนี้ยมันอนุโมทนาไปแล้วล่ะ ยิ่งวัดเรามาลำบากที่จอดรถก็ไม่มีย่างอุตส่าห์มากันจนถึงธรรมศาลาได้เนี่ยมันก็เก่งมากเลยอ่ะ เดินตายรั้วอยู่ข้างนอกอันตรายจะตายแม่ก็ไม่รู้จะไปขอให้กทมเขารีบทำไอ้พื้นให้มันเดินได้สะดวกให้เร็วสงสารหลานๆเด็กๆอ่ะ กว่าเราจะเข้ามาถึงตรงนี้ได้มันต้องตั้งใจพอสมควรเพราะมันไม่ได้สะดวกสบายอย่างเมื่อกี้นี้อาม่าที่มาน่ะหลงไปดอนเมืองพอไปถามดอนเมืองเขาบอกอยู่ลำลูกกาไปต่อลำลูกกาน่ะกว่าจะมาถึงแม่ชีศันสนีย์ออกจากบ้านตั้งแต่เช้า น่าสงสารมากเลย ไหนๆวันนี้ก็มาถึงกันแล้วแม่ก็เลยอยากจะใช้เสียงนี้เตือนพวกเราว่า ชีวิตที่เราสัมผัสได้จริงคือ ปัจจุบันขณะเท่านั้น อดีตเธอจะผ่านอะไรมาอย่างไรก็ตาม ถ้าเธอสามารถที่จะยังใช้โอกาสที่เธอสัมผัสมันได้จริงขณะนี้ด้วยความไม่ประมาทให้ถึงที่สุด เธอจะสามารถ ตั้งรับสิ่งที่เธอปฏิเสธไม่ได้จากเหตุที่เธอทำไว้อดีตดีกว่าคนที่ อดีตก็ประมาทปัจจุบันก็ประมาท ถ้าอดีตประมาทปัจจุบันไม่ประมาทก็ยังชั่ว ถ้าอดีตก็ประมาทปัจจุบันก็ประมาทและอนาคตล่ะเธอคิดว่าเธอจะประมาทหรือไม่ ถ้าปัจจุบันไม่ประมาทอนาคตก็ไม่ต้องแก้ตัวนะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันจึงเป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุด เป็นเวลาเดียวที่สัมผัสได้จริง เป็นเวลาเดียวที่เราจะทำให้มันเป็น กุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้ ไอ้อกุศลในอดีตจะไปทำให้มันเป็นกุศลไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ถ้ายังงี่เง่าอยู่ก็ยังเป็นอกุศลได้นะ และถ้าเผื่อปัจจุบันเป็นเหตุเริ่มต้นสแตมป์มันด้วยอกุศลแล้วอย่าคิดว่าอนาคตเนี่ยจะรอดจากอกุศลวิบากนะไม่รอด ปัจจุบันจึงเป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุดอย่าให้อกุศลเข้าครอบงำ เขาถึงได้บอกว่าปฏิบัติเมื่อไหร่ถึงจะดี ก็ต้องบอกว่า here and now ที่นี่และเดี๋ยวนี้ อนาคตจะได้ไม่ต้องแก้ตัว อดีตเป็นเหตุปัจจุบันเป็นผลและปัจจุบันเป็นเหตุอนาคตเป็นผลถ้าไม่อยากให้ อดีต มันมีผลึกเกลือแล้วมันมาเค็มจัดนักในปัจจุบันก็ช่วยทำปัจจุบันให้เป็นน้ำดีไว้เยอะๆหน่อย ก้อนเกลือตกลงมาก็จะได้ มีน้ำละลายเกลือบ้าง จะบอกว่าทำเกลือแล้วไม่ให้เค็มก็เป็นไปไม่ได้ แต่ไอ้ที่เค็มมากก็อาจจะเจือจางเพราะน้ำดีในปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันเป็นน้ำดี คือปัจจุบันเป็นเหตุอนาคตก็เป็นผลมันก็ดีด้วยเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะขอโทษนะแก้ตัวแก้ไขแก้อะไรก็ตามนะแก้ที่ไหนคะ ปัจจุบัน จำไว้เลย หายใจเข้าอยู่เนี้ยอ่อนโยนไหมคะ ยิ่งใครงานเยอะๆอย่างแม่นะเดินทีหนึ่งหนึ่งลมหายใจแปดเก้าสิบเก้าอย่างแม่แม่ต้องอ่อนโยนมากเลยอะ อ่อนโยนมากที่จะทำให้ตัวเรายังมีปัจจุบันขณะ ที่มัน เยือกเย็นที่สุดนะ มากแล้วร้อนลนก็ชนอุตลุดนะสิ งานเยอะแล้วเราก็ร้อนลน ยิ่งเร็วยิ่งลนก็ชนรุ่งริ่งไม่เหลือเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้ายิ่งคนที่มีงานเยอะ มีเวลาในงานนั้นน้อยแล้วต้องทำให้งานสำเร็จรุ่ล่วงต้องเจริญสติจริงๆลูก เร็วแล้วไม่รนไม่ชนไม่รุ่งริ่ง ว่องไวร่าเริงธรรมะเขามีไว้ให้เราเผชิญกับสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้นะ ให้กำลังใจอ่ะ แล้วก็ทำได้ เราทุกคนเนี่ยทำได้ มนุษย์มีศักยภาพที่จะพ้นทุกข์ได้ด้วยกันทุกคนเลย แม้กระทั่งยายหนูที่เมื่อกี้มาเนี่ย ถ้าทำให้เขาเยือกเย็นอยู่ตลอดเวลาเขาก็ไม่ทำเหตุใหม่ที่จะเป็นความทุกข์ยาก เราอยู่กับเขาอย่างเยือกเย็นตลอดเวลาเขาอาจจะพูดไม่ได้มือไม้ไม่แข็งแรงแต่ใจมันแข็งแรงอะ เพราะอาการของคนที่มีความบกพร่องทางกายมันก็มักจะมีใจที่แบบเป็นเหตุอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะรักษาคนก็ต้องรักษาที่หัวใจอะ อย่าให้ใจเป็นพิษ แม่เคยทำงานกับเด็กตาบอดและพิการซ้ำซ้อนนะโอ้ยขนาดเอาหัวชนกำแพงดึงจนหูฉีกชนะเพราะต้อยติ่งอะ ต้อยติ่งเขาเป็นเด็กที่อารมณ์ร้ายมากแล้วเขาก็แบบแผลเขาที่หัวเงี้ยจะเวอะหวะไปหมดเชียเพราะว่าอะไรประเภทกรีดวีดแล้วเอาหัวชนกำแพง มันพิการซ้ำซ้อนมาก หวงของเป็นที่สุด ใครให้อะไรแล้วจะต้องเป็นของกูหมดใครอย่ามาจับมาต้องแล้วก็ถ้าไม่ได้ดังใจเนี่ยแบบดึงหูแบบฉีกต้องเย็บกันอย่างเงี้ยเอาเย็บกัน เข้ามาอยู่กับเราทุกวันอาทิตย์ ในช่วงสิบห้าปีแรกที่เราทำงานแล้วเราก็สังเกต จนกระทั่งเราค่อยๆให้เขาเริ่มเห็นถึงการมีปัจจุบันขณะ ที่ไม่ทำเหตุใหม่ มีคนทำนายว่า หมอด้วยนะอีกคนหนึ่งโอเวอร์ดันชื่อพิทักษ์ พิทักษ์เนี่ยหัวมันโอเวอร์ดันนะนึกออกไหมคะแม่กินยาทำแท้งอยากได้ลูกชายแล้วหมอดูดูว่าลูกในท้องเป็นลูกผู้หญิงก็เลยกินยาขับ ปรากฏว่าลูกออกมาเป็นผู้ชายมันไม่เป็นอย่างที่หมอดู บอกไปเชื่อหมอดูแต่ว่าผลจากยาขับทำให้หัวพิทักษ์เนี่ยโตใสก็ต้องเจาะเอาน้ำออกก็เด็กที่ผ่าอย่างเงี้ยจะอยู่ไม่เกินอายุสิบแปด ตอนที่เขาอยู่บ้านเด็กตาบอดและพิการซ้ำซ้อนเขาก็จะมาเรียนเราก็เปิดโรงเรียนให้เขามาเรียนร่วมกับเราก็จะมีพิการมีต้อยติ่งมีพิทักษ์มีเกาเหลามีอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ แล้วก็เนี่ยทุกครั้งที่เราทำบุญใส่บาตรอะไรก็จะมานะเราพยายามทำน้ำดีให้มาก เดี๋ยวนี้ยังไม่ตายเลย เป็นหนุ่ม ยี่สิบห้าแล้วไปอยู่ที่นู่นนะวัดล้างที่เชียงใหม่ตอนนี้ส่งไปเขาเป็นโตแล้วเนี่ย ก็อยู่ที่บ้านเด็กตาบอดไม่ได้พออายุสิบแปดก็ต้องย้ายไป แม่ไปเยี่ยมเขาโอ้ยสมัยก่อนเนี่ยเรายื่นมือให้เขาจับเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเดินเพราะเขากลัวว่าข้างหน้ามันมืดแล้วเขาไม่รู้พวกนี้จะตาบอดเป็นหลักและพิการซ้ำซ้อนเดี๋ยวนี้แม่ไปเยี่ยมเขานะเขาเป็นคนเดินนำหน้าแม่ด้วยนะ แม่น่ะเกาะมือเขานะเขาพาไปห้องเขาไปบอกว่าเขาอยู่อย่างนี้เขาโตอย่างนี้มันอะไรที่เป็นก้อนเกลืออยู่ถ้าเราสร้างน้ำดีอยู่ตลอดเวลาน้ำดีมันละลายเกลือ นี่ขนาดเขาตาบอดและพิการซ้ำซ้อนมีภาวะหลุดลุ่ยกว่าเราเราเนี่ยนะตาก็แป๋วๆอยู่เนี่ยมืดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เธอได้ตื่นขึ้นแล้วหรือ เธอคิดว่าเธอตื่นหรือเปล่า หรือเธอยังหลับไหลมัวเมาประมาทขาดสติตื่นจากอวิชชาแล้วหรืออวิชชาเมื่อเช้าเนี้ยเธอได้ตื่นขึ้นแล้วหรือเนี่ย ตื่นจากความไม่รู้เท่าทันความเป็นจริงแล้วหรือถามตัวเองทุกขณะเลย วันคืนล่วงไปเธอทำอะไรอยู่ อยู่กับความประมาทขาดสติหรืออยู่กับความไม่ประมาทขาดสติ แค่นี้ก็วัดได้ว่าใครปฏิบัติธรรมหรือไม่ปฏิบัติธรรม หวังว่าเธอมาวันนี้พอจะได้อะไรกลับไปทบทวน อย่างน้อยก็ทำให้เรากลับมาดูแลตัวเรา กับปัจจุบันขณะที่เราได้สัมผัสจริง อย่ามักง่ายประมาทแล้วไปคอยว่า อนาคตมันจะดี ทั้งๆ ทที่ปัจจุบันมันประมาท เธอกำลังหลอกตัวเอง ไม่มีใครฝืนกฎแห่งกรรมนี้ได้เลยเขาเรียกกฎของธรรมชาติปัจจุบันเป็นอย่างไรอนาคตเป็นอย่างนั้น ถ้าปัจจุบันมืดแล้วบอกอนาคตจะสว่างก็ยาก ออกจากภวังค์ซะ แล้วตื่นเถอะ ตื่นจากความหลับไหลแล้วหลงลืมมัวเมาประมาทขาดสติหลายคนถอนหายใจเฮือกเลยนะ แม้ว่าการถอนหายใจเป็นการปรับ ท่าที จริงๆนะเวลาเราตระหนักรู้บางทีเราก็เหมือนกับ ลมหายใจคืออาหารแห่งความเบิกบานได้นะลูก พระพุทธเจ้าใช้ลมหายใจแห่งสติตลอดเวลาเมื่อมีผู้ถามว่าพระองค์อยู่ด้วยวิหารธรรมใด เราอยู่ด้วยอานาปานสติ ทุกครั้งที่หายใจเรามีแต่ลมหายใจแห่งสติอ่ะพระองค์สอนอย่างเงี้ยตลอดพระชนชีพของพระองค์ไม่มีหายใจอย่างไร้สติเลย ทีละขณะเรียนรู้ทีละขณะทีละขณะเลยอะลูก หายใจอยู่เนี่ย ขาดสติหรือมีสติอย่างเงี้ย ไม่ใช่รู้แค่เพียงหายใจนะรู้ว่าทำอะไรขณะที่หายใจ เข้าและออกเช่นทำสิ่งที่มันเป็นกุศลหรืออกุศลถ้ามันเป็นอกุศลรู้ทันก็รีบพลิกมันซะเลยแต่ถ้าเผื่อมันเป็นกุศลก็ทำให้มันต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ เพราะในวงจรของวัฏฏะนะถ้าขึ้นด้วยกุศลมันก็จะเป็นกุศลกรรมมันก็จะมี กุศลวิบากกรรมเป็นผลถ้าขึ้นต้นด้วยอกุศลมันก็จะเป็นอกุศลกรรมแล้วมันก็จะมีอกุศลวิบากกรรมวัฏฏะนี่มันอยู่ในสาม จุดเนี้ยเพราะฉะนั้นพูดคิดทำเนี่ยขึ้นต้นด้วยกุศลหรืออกุศล ก็ทวนตัวเองทุกขณะเลยไอ้ที่พูดอยู่เนี่ยเป็นอกุศลหรือเป็นกุศล ถ้าเห็นมันเป็นอกุศลก็ปิดปากตัวเองซะไม่พูดซะบ้างจะเป็นไร ทำไมช่างพูดจริงๆ
ขอมอบความ ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ